ครับพี่น้องครับที่งานดงบังยุคใหม่นะครับ ครับดงบังยุคใหม่นะครับ
สามสิบห้าสิบครับยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางเราทางทางหลังก็ได้ส่งสัญญาณนะครับ ครับผู้ได้รับอนุญาตจากที่ว่าการยกมือแล้วนะครับขอให้ท่านตรง
สามสองหนึ่งไป
มาลูกมาที่นี่เลยนะครับพี่น้องครับสวยงามมากๆนะครับจังหวัดแรกนะครับ ดงบังยุคใหม่นะครับ
อยากไล่อยากไล่อยากไล่
ที่นี่เขาก้อนเมฆไปแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับที่งานดงบังยุคใหม่นะครับ หมุนจะต้องเลยนะครับ
เห็นคนอีกแล้ว
ไปลูกล่างไป
ออกไปน้อง
สบาย
ไปแล้ว
ตัวไวครับกำลังเลยที่ทีมงานว่างหางานเลยครับขอไฟเปิดพ่อ
เสสังครายาจามิเสสัง
ครับดงบังยุคใหม่นะครับพี่น้องครับ
ขอให้ผู้นำมาถวายการถวาย จงมีชัย จงมีโชคมีชัยตลอดไป ขอให้ผู้ดื่มกิน มีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน
ครับดงบังยุคใหม่นะครับ
สุขพลัง
ร้อยสิบผ่าน
สามร้อยสี่พันไปแล้วนะครับ
ความสนใจครับทิศทางการลงของไฟนะครับเด้อครับเล่นล่างเล่นล่างมันเล่นล่างเด้อ
ครับว่ามันอยู่สื่อเข้านะครับตอนนี้
เบิ้งเบิ้งมาเบิ้งอย่างนะครับเบิ้งทิศทางว่ามันจะตกตรงไหนนะครับสามสิบผ่านไปออกไปเด้ออย่าตกใส่ทรัพย์สินพี่น้องเบยออกท่านเบยออก
โอ้นั่น
สี่สิบผ่านไป
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปทางรถพญแดงกันเด้อบานนี่
เออบอลรถไหนแล้วกันรถไหนผมละ
ไปแล้วเขามางานแล้วเขามางานแล้ว
ห้าสิบผ่านไป
เขามางานแล้วหมุนเขาไปเขารถแล้ว
รถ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 
ครับ
หกสิบผ่านไปโอ้ยรถไถเนาะ
บอลลอด
เบยออก
บอลลอดเห็นจังไหนกับบอลลอด
แค่นี้นะสามไม่เจ็ดสิบคะแนน.